สวัสดีค่ะ มาเจอกับแวร์อีกแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังหาตัวช่วยในการดีท็อกผิวหน้าอยู่นะคะ แล้วก็อยากได้ที่มันเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ วันนี้นะคะแวร์จะมา แนะนำนะคะผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะ ที่แวร์ได้ลองใช้เองมานะคะ ประมาณ 2 อาทิตย์แล้วนะคะ และรู้สึกว่าผิวหน้าของแวร์นี่ดีขึ้นนะคะ และที่สำคัญนะคะ สารสกัดของเจ้าตัวนี้นะคะ ก็เป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ นั่นก็คือเจลล้างหน้ารางจืดขวดนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะแวร์ได้ทดลองใช้เองมาแล้วนะคะ 2 สัปดาห์นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะก็คือว่าผิวหน้าของแวร์เนี่ยนะคะ มีความใสขึ้น ปัญหาเรื่องสิวผดนะคะ สิวอักเสบของแวร์ดีขึ้นนะคะ และวันนี้นะคะแวร์ก็เลยอยากจะมาแนะนำแล้วก็บอกต่อนะคะสำหรับใครที่ต้องการหาตัวช่วยดีๆนะคะ และก็เป็นสารสกัดจากธรรมชาติค่ะ ตัวนี้นะคะตอบโจทย์เลยนะคะ
และนี่นะคะก็เป็นสภาพผิวหน้าแวร์นะคะ ก่อนที่แวร์จะมาใช้เจลล้างหน้ารางจืดนะคะ สังเกตได้เลยนะคะว่าผิวแวร์จะมีความหมองคล้ำนะคะ แล้วก็มีสิวผดเกิดขึ้นค่ะ เจลล้างหน้ารางจืดขวดนี้นะคะ เป็นเจลล้างหน้านะคะ ที่จะช่วยดีท็อกผิวหน้าของเรานะคะ ให้กลับมามีความเนียนใสขึ้นนะคะสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาเรื่องผิวนะคะ ติดสารสเตียรอยด์นะคะ ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะคะ ส่วนใครนะคะที่ชอบแต่งหน้าทุกวันนะคะ เจลล้างหน้ารางจืดขวดนี้นะคะ ก็สามารถใช้ล้างเครื่องสำอางที่กันน้ำได้ด้วยนะคะ เพราะว่ามันสามารถใช้แทนพวกคลีนซิ่งเช็ดเครื่องสำอางได้เลยนะคะ ตัวเจลล้างหน้ารางจืดตัวนี้นะคะ จะช่วยไปเคลียร์พวกสิ่งสกปรกนะคะ ที่อยู่ใต้ชั้นผิวของเรานะคะ ให้สะอาดขึ้นนะคะ แล้วก็ยังช่วยลดปัญหาพวกสิวอุดตันด้วยนะคะ เจลล้างหน้ารางจืดขวดนี้นะคะ เหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่มีผิวแพ้ง่ายนะคะ หรือใครที่อยากจะพักหน้าจากการใช้สารเคมีนะคะ ก็สามารถใช้ได้ค่ะ และคนที่มีปัญหาเรื่องผดผื่นหน้าบาง มีอาการแสบคันนะคะ ตัวนี้แวร์แนะนำเลยนะคะ และใครนะคะที่แต่งหน้าบ่อยๆ และไม่อยากให้สิวอุดตันนะคะ แวร์แนะนำว่าให้ใช้เจลล้างหน้ารางจืดขวดนี้เลยนะคะ ขอบอกว่าเจลล้างหน้ารางจืดขวดนี้นะคะ ขวดเดียวนี้นะคะ ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากดูแลผิวหน้านะคะ และขอบอกว่า 1 ขวดนี้นะคะ ใช้คุ้มมากๆเลยนะคะ แล้วก็ใช้ได้นานด้วยนะคะ ราคาเพียงขวดละ 490 บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ แวร์จะทิ้งช่องทางการติดต่อนะคะ เจ้าของแบรนด์ไว้ให้นะคะ ส่วนตัวนะคะ แวร์ซื้อมาใช้แล้วก็มันดีจริงนะคะ แวร์ก็เลยอยากจะมาแนะนำนะคะ